เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมตำรวจสภ.บางปูสมุทรปราการครับได้รับแจ้งว่ามีไฟไหม้เป็นบริเวณเล้าไก่นะฮะอยู่ด้านหลังโรงงานผลิตอาหารสัตว์ภายในซอยเทศบาลบางปูเจ็ดสิบสี่อำเภอเมืองสมุทรปราการก็เลยประสานรถดับเพลิงเทศบาลบางปูสองคันพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธินะครับเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นตั้งแต่ต้นเลยนะฮะชาวบ้านเขาช่วยกันขนย้ายพวกถังแก๊สซึ่งก็อยู่หลังโรงงานเหมือนกันนะครับมาไว้ที่หน้าโรงงานก่อนเลย คือนี่เป็นโรงงานผลิตอาหารสัตว์นะครับด้านหลังเนี่ยมีทั้งเล้าไก่ก็มีคนเลี้ยงไก่ชนเอาไว้นะฮะแล้วก็บริเวณหลังโรงงานเหมือนกันเนี่ยแหละฮะอยู่บริเวณใกล้เคียงกัน ถังแก๊สก็อยู่แถวนั้นด้วยก็เลยต้องขนออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับตอนนั้นไฟก็ลุกไหม้เล้าไก่เลยครับเจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำนานกว่าสามสิบนาทีไฟจึงดับไปนะครับจากการตรวจสอบพบว่าเล้าไก่นั้นเสียหายทั้งหมดเลยครับมีไก่ชนตายกว่ายี่สิบตัวนะครับและยังมีคนบาดเจ็บด้วยนะครับเป็นชายสองคนคนแรกเนี่ยมีแผลแตกที่คิ้วอีกคนหนึ่งถูกถังดับเพลิงหล่นมาใส่นิ้วนะฮะ จนกระดูกโผล่ออกมาเลยนะครับชาวบ้านนำตัวส่งโรงพยาบาลครับสอบถามชาวบ้านที่นำถังดับเพลิงเข้าไปช่วยดับไฟนะครับก็บอกว่าเห็นไม่ชัดนะครับว่าไฟไหม้เครื่องอะไรสักอย่างในโรงงานข้างๆเนี่ยแหละฮะก่อนที่สะเก็ดไฟเนี่ยจะตกมาใส่เล้าไก่แล้วเกิดไฟไหม้ครับ เจ้าของเล้าไก่บอกนะครับว่าตรงเนี้ยเป็นแค่เล้าไก่ไม่ได้มีคนอาศัยอยู่นะครับตอนที่เกิดเหตุตนเนี่ยกลับไปที่ห้องแล้วแต่มีคนโทรตามบอกว่าไฟไหม้น่าจะอยู่แถวแถวหลังโรงงานหรือไม่ก็บริเวณเล้าไก่เนี่ยแหละฮะก็เลยรีบไปดูที่เกิดเหตุนะครับฟังเสียงหน่อยฮะ
ประมาณยี่สิบกว่าตัวได้พี่
เป็นไก่แบบไหนครับ
ไก่ชนพี่
เป็นไก่ชนมูลค่าประมาณเท่าไหร่
ใช่ พอได้อยู่
หลักหลักหลัก หลักแสนหลัก
ถึงถึงพี่ถึง
ประมาณหลักแสนเนาะ
ครับ
นี่คือไฟไหม้เล้าไก่นะฮะที่สมุทรปราการ